สวัสดีครับ สวัสดีคนตอนนี้อยู่เกม The Butterfly แปลว่า Butterfly แปลว่า ก็ผีเสื้อนั่นแหละนะ มาดู option กันดีกว่านะฮะ Resolution โอเค ปรับปกติ Play เลยดีกว่า มาดูซิจะเป็นเกมแนวยังไง เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง ล็อก อ๋อฮะ อ๋อฮะ ล็อก อยู่ไหนวะนะ เก่าครับ เหมือนจะเป็นบ้าน หนึ่งไข่ what มันจานหมา ชื่อสปอตตี้ อืม โน้ตที่คุณเขียนเมื่อเช้านี้ เอ่อ เลล่านะครับ ได้โปรดวันนี้กินอะไรสักอย่างเถอะ ฉันไม่ชอบ ฉันรู้สึกเจ็บปวดที่เห็นคุณเป็นแบบนี้ แซนด์วิชไม่ได้แตะ คนชื่อเลล่าอยากให้เรากินเหรอ ก็คือเราเป็นคนเขียนเหรอ รักคุณนะ อ๋อ เราเขียนถึงเมียใช่ไหม น่าจะเราแหละ ถ้าเราเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานหรือเปล่า รูปภาพผีเสื้อ รูปวาดผีเสื้อ อ๋อ จัดมา อะไร โอ้โห ป้าอะไรวะนะ เหมือนจะเป็นแก้วที่เต็มไปด้วยของเหลวสีฟ้า ไม่รู้ว่ามันอยู่นี่ได้ไง มันคืออะไร บางอย่างขวางประตูไว้ แล้วไอ้ขวดเนี่ยมันคืออะไรวะ ล็อกครับ ต้องหาทางไปแล้วล่ะ เพราะนั้นมีอะไร ตู้ ไม่น่ามีอะไร อันนี้ดีกว่า ล็อก รูปภาพของเลล่า คุณอยู่ด้วยกันเกือบจะสองปีแล้ว คุณสังเกตว่าตาเธอเล็กมากกว่าหน้าเธออีก มันดูไม่ปกติ แต่มึงคบกับผู้หญิงคนนี้โดยที่มึงไม่ได้ อันเนี้ยนะ ไม่ได้ดูนะ โน้ตที่คุณเขียนไว้ ฉันทุกข์ทรมานมาเป็นอาทิตย์แล้ว กระจกมันหนาไม่พอ พวกมันพังกระจกหมดเลย คืออะไร เหี้ยอะไรเนี่ย เป็นหุ่นไม้ กุญแจ สอง เอฟ คุณเอามันเลย เออนี่ตอนแรกเป็นอย่างนี้นี่หว่า ทำไม ทำไมอยู่ๆมันยกมือไหว้เชี่ย สิ่ง อ๋อไม่ใช่ ห้องนี้ใช่หรือไม่ ทีวีสร้างใน วี ซี อาร์ Player อ๋อ ทีวี built in นะครับ ทีวีที่มีแผ่น วี ซี อาร์ ที่เล่นได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องเล่น ใช้กุญแจ สอง เอฟ อ๋อ ชั้นสองนะ ขึ้นชั้นสองดีกว่า โกงว่ะ ประตู ประตูเหล็ก ป้องกันอะไรอะ ประตูเหล็กไว้กันอะไรวะ อ๋อ มีคนอยู่บนเตียงเหรอ เลอาซ่อนอยู่ในผ้าห่ม จะมองฉันนะ มันแย่ขึ้นเรื่อยๆ ได้โปรดมาเอายาฉันที Cupboard next to the kitchen ได้โปรดเอายาฉันที มันอยู่ในกล่องข้างๆห้องครัว โน้ตที่คุณเขียนเมื่อไม่กี่วันก่อน เลล่า อ๋อ ได้โปรดทนไว้นะ คุณกินยาต่อไปจนกว่าผมจะหาวิธีรักษาคุณได้ แข็งแรงไว้ เลล่าเป็นไร ป่วยอะไรวะ นี่ครับ ห้องเลล่า เอาละ ห้องครัวข้างล่าง ปิดประตู มาขยับ ไม่ว่าคุณอยู่ที่นี่ มาขยับไม่ว่าคุณจะอยู่หรือไม่อยู่ไอ้เชี่ย What the fuck เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะเหี้ย ไม่มึงเห็นอะชาร์จเลยครับ อ้าว ไม่อยู่แล้ว มาอยู่แล้ว ห้องครัว นี่ปะไม่ใช่ในห้องกินข้าวไอเวนบางอย่างบังประตูไว้ อ๋อยานี่ไง cupboard liquid โอเคได้แล้วหืมใช่เหรอ cupboard มัน ไม่ใช่ box ใช่ไหม cupboard ก็เป็น อ๋อ เป็นตู้นี้ มียาแค่ขวดเดียวเหรอน่าจะมีแค่ขวดเดียว งั้นขึ้นเลยแล้วกัน เอายาให้เลล่าแดกซะ แล้วดูมาอาการเธอว่าจะเป็นจังใด มาแล้วจ้ะ คุณเอายาให้เลล่าขอบใจนะ ฉันรู้สึกแย่มากๆ แล้วก็รู้สึกคันตลอดเวลา ฉันรู้มันรบกวนเธอมาก แต่ว่าได้โปรดเถอะอ่าเอาข้าวให้หมาที่สปอตตี้ อาหารเขาน่าอยู่ในครัว เลล่าให้กุญแจห้องครัวคุณ เอาอย่าทำหน้าที่นะครับกุญแจห้องครัว ไอซาผมรู้แล้ว สปอตตี้อยู่ไหนนะครับ นั่นไง อาหารหมา คุณควรให้อาหารสปอตตี้สี่ครั้งทุกๆวัน แต่ว่าคุณก็ลืมบ่อยๆครั้ง และสปอตตี้ก็ตายหาไปเร็ว มันคือมีด เออ ไม่ต้องบอกก็รู้ รูปของผีเสื้อ วงจรชีวิตของผีเสื้อนะครับ ไข่ แล้วก็เป็นหนอน แล้วก็ดักแด้ แล้วก็ เนี่ยครับ มิก้า เนี่ยผีเสื้อเริ่มจากไข่ก่อน แล้วกลายเป็นหนอน แล้วก็ กลายเป็นดักแด้ ชัดเลยแสดงว่าเมียเราแม่งอยู่ในครรภ์ดักแด้ ข้างในสปอตตี้ มี ครีมครีมตัดเหล็กคุณเอามันมาสปอตตี้ตายห่าไปแล้ว ให้อาหารสปอตตี้ไม่ใช่หรอ แม่งเอ้ย แต่ครีมตัดเหล็กครับ เอามานี่ใช่ไหม ใช่เลยแล้วก็ วี เอช เอส เทปเก่าๆ ไปเปิดข้างล่าง นี่แหละนะ น่าจะได้รู้ความจริงแล้วแหละมันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่ อ่าฮ่า ใส่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เป็นโน้ตครับ ฉันรักคุณฉันรักคุณฉันรักคุณ ฉันแข็งแรงขึ้นฉันมีความสุขฉัน perfect ฉันเต็มไปด้วยพลังงาน Oh my god กุญแจครับ ออฟฟิศเลอาชั้นสองคนเอากุญแจมา เชีย ไม่ใช่เอเลอาผมผิดเลล่า เลล่ากำลัง กลายร่างแล้วครับ ชัดเลย ออฟฟิศชั้นสองนี่ไง เข้ามาดูซิ ไดอารี่เลล่า ทุกๆหน้ามันเขียนถึงเรา วันที่ยี่สิบเดือนเก้า ตั้งแต่ฉันก็มาที่นี่ คุณก็อยู่ใกล้ฉันตลอดฉันรักคุณ คุณใกล้ฉันมาก คุณรู้ว่าฉันอยู่ไหน วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้า เราหากันและกัน โดยใช้เสียง ลั่นของไม้ตรงพื้น ฉันไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวตลอดไปแล้ว วันที่ยี่สิบสอง บางทีคุณก็พูดอะไรแรงๆแต่ไม่เป็นไร อีกอย่างหนึ่งบางทีอาจจะเป็นความผิดฉันเอง ฉันไม่ได้เป็นตัวเองตั้งแต่วันนั้นฉันพบว่าฉันป่วย คุณบอกว่ามันมียารักษา แต่ก็ ฉันก็อาจจะอยู่รอดได้ แต่คุณจะอยู่ที่นั่นกับฉันไหมล่ะจะอยู่ข้างฉันไหม ถึงมียาก็ไม่รู้นะครับ มีหรือเปล่า วันนี้คุณบอกว่านิ้วฉันดูอ้วนขึ้น คุณไม่เคยพูดอะไรเลยแบบนั้นมาก่อนนะ ฉันคิดว่า คุณรู้ ฉันนึกว่าคุณรู้ซะอีกว่าฉันเป็นอย่างนี้ตลอดเมื่อเราอยู่ด้วยกัน ฉันรู้สึกแย่มากวันนี้ ที่ยี่สิบหก ไข้ฉันไม่ได้หายไปไหนเลย มันรู้สึกคันแล้วก็ไม่สบายตัว ฉันเริ่มกินน้อยลง วันที่ยี่สิบเจ็ดวันหนึ่ง ฉันใช้เวลาส่วนใหญ่มองมาที่นิ้วฉัน ฉันไม่ชอบพวกมันเลย คุณทำงานหนักมากในป่า ฉันควรจะภูมิใจ แต่ฉันบอกตามตรงนะ มันทำให้ฉันกลัว วันที่ยี่สิบแปด ฉันขอโทษที่ไม่ได้กินแซนด์วิชคุณที่คุณทำนะ ฉันรู้ว่าคุณคิดถึงฉันคนเดิม ได้โปรด ฉันต้องการยานั่น ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ตอนคืน ฉันรู้สึกว่าผิวหนังฉันเริ่มที่จะฉีกออก หมดแล้วเชี่ยหนอน หนอนนะครับ ไม่อยู่แล้ว stage สองว่ะ เลล่ากลายร่างแล้ว เฮ้ยเอ้ย สปอตตี้ สปอตตี้ เฮ้ยเฮียอะไรวะ อ๋อนึกลูกตา หัวสปอตตี้ โอ้ my god โน้ตครับ ขอบคุณมาก ฉันรักมันมากเลย มีล็อกสามตัวอักษร อันแรก เป็นชั่วโมง ชั่วโมง เอ่อ เวลาปัจจุบัน สอง ฉันควรกินข้าวเท่าไหร่ อ๋อ เติร์ด ปีที่คุณทำให้เธอทุกข์ทรมาน เชี่ย current time a house hours ahead เวลาปัจจุบัน หนึ่ง ปัจจุบัน แล้วก็อาหารที่ต้องป้อนเธอ แล้วก็ปีที่ทำให้เธอทรมาน สี่ครั้งต่อวันเนี่ย ศูนย์ อะไร ตืดสี่ ตืดสี่เลยนะ ตืดสี่ ตืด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 สี่ ตืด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 สี่สี่ เฮ้ย มีด ตืดสี่ ตืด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 สี่ คือไร อ๋อ ใช่ครับ กล่องแม่งบังประตู two years เกือบสองปีเหรอ สี่สอง ตืดสี่สอง ตืดสี่สอง อะไรอะไรวะ เอ่อ ถ้าให้ผมเดาอะ เดาแม่งเลยนะ ไม่รู้อีกอันนึงอยู่ไหน หนึ่งสี่สอง กุญแจ กุญแจประตูหน้า เอาเลย เฮ้ย ชินว่าเสียงอะไรวิ่ง เฮ้ย อะไร ไม่อยู่แล้วว่ะ ประตูหน้าครับ นี่ อุ้ย เอ้า ทำไม อ่าคิดอะไรวะ โน้ตแปะตรงต้นไม้ สองอักษรย่อร่วมกัน ในหัวใจอ่ะ H และ L H และ L เฮงกับเลล่า ไม่ใช่ เบนช์ เก้าอี้นั่ง ก่อนที่เธอจะป่วย คุณชอบที่นั่งอยู่ตรงนี้กับเลล่า ฟังเสียง จิ้งหรีด ในคืนพิเศษ เธอเข้าไปในป่าเพื่อไปเอาแอปเปิล ว้าว ฮะ เอาเคียต้นบ้านหายครับ สปอตตี้อีกแล้ว อืม เชียเมนิควิน แอปเปิล แอปเปิล ข้างในมัน คุณเจอ นะ small broken handle ที่จับพังๆอ่ะ อะไรวะ broken handle ที่จับประตูอ่ะ โอ้ อะไรอะ หุ่นต้นแรกที่คุณทำ หุ่นต้นแรกคุณทำ มันดู มันดูไม่ค่อยสมประกอบ แต่ก็ คนที่เป็นอย่างนั้น ไม่ได้ทำให้มันรู้สึกว่ามีชีวิต A simple wedding key ported from its stomach มีกุญแจอยู่ตรงท้องมันครับ เอามัน คุณรวมกุญแจระหว่าง building key แล้วก็ broken handle make a French gate key อ๋อ ที่จับนะครับ แล้วก็มารวมกันกลายเป็นประตู กุญแจประตู ประตูใหญ่ โน้ตที่คุณเขียนไว้เมื่อคืน เอกสารหนึ่งสี่สอง เลล่าไม่ชอบหุ่นตัวล่าสุดของฉัน เธอบอกว่า มันมี มันเหมือนมันมันเหมือนจริงเกินไป มันขยับ แม้กระทั่งฉันไม่อยู่ตรงนั้น เอาแล้ว ยังไงก็ตาม มันต้องการวิญญาณ เพื่อให้มันมีชีวิต คนหนึ่งก็ต้องถูกพรากชีวิตไป เชี่ยมันฆ่าเลล่าเนี่ย เพื่อเอาไอ้หุ่นเนี่ยนะ ขอโทษทีนะเลล่า สปอตตี้ตายแล้ว แต่ว่าจะอยู่ชีวิตตลอดไป ตายแล้วแต่ว่าจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ฉันจะทำให้มันจบอย่างรวดเร็ว ไอ้เชี่ยนี่ฆ่าหมานะ ตัวเราอะ ฉัน คุณใช้ที่ตัดเหล็ก มันไม่เร็วเลย ว้าวไส้แตกกันนะหมา มึงสมควรละ ตัวละครเรา ชั่วยันไส้เลย ชั่วทั้งชั่วจัด เราได้กุญแจแล้ว ไปไหนต่อวะนะ ต้องหาต้องหาทางเข้ามั้ง โอ้โห เลล่าครับนะ ก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่โดนสังเวยนั่นแหละ หรือ อาจจะ แบบว่า โดนให้เราเราเอายาให้เธอกินหรือเปล่าวะ ยังไงเป็นอะไรที่ชั่วมากเลยครับ เนี่ยประตูนี้ปะ ใช่ ไปยังไงก่อนทางนี้ ขึ้นไป เข้ามาในป่าอาอาจจะอ่าฮะอ๋อ ฉันขอโทษได้โปรดให้อภัยฉันด้วย ฉันจะไม่หนีไปไหนอีกแล้ว ฉันรู้สึกหิวเหลือเกิน หิวมากได้โปรด ต้องมีอะไรในตู้เย็นแน่ๆ ฉันหิว เลล่าให้กุญแจห้องเก็บของห้องครัวนะครับ เลล่าหิวว่ะ ปูป้า คล้ายๆกับป้าป้าเปล่า ไม่เก็ต ล็อก กุญแจห้องเก็บของห้องครัวก็ ห้องไหนวะ ไม่ใช่ครับ นี่เข้าไปแล้ว อ๋อ นี่ไง What the fuck ตู้เย็น มีกลิ่นแปลกๆข้างใน คุณเลยเปิดดู Oh my god sandwich แซนด์วิชทำให้เลลากิน ล็อก นั่นไง Oh my god ล็อก โน้ตครับ มันคุ้มไหม ไม่ ไม่น่าคุ้ม มันคุ้มไหมล่ะเนี่ยมาถามคนอย่างเราเนี่ยนะ คนอย่างฉันน่ะนะ โรคจิตขนาดนี้มัน มันต้องคุ้มอยู่แล้วปะ ไปเลยครับ ขอบใจนะ รู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ยังแบบว่าเอายาให้หน่อยเถอะนะ อยากได้ยา น่าจะอยู่ชั้นใต้หลังคา เทล่าให้กุญแจชั้นสาม คุณเริ่มเหนื่อยแล้ว เหนื่อยกับการเรียกร้องของเธอมาก โอ้ มึงเหนื่อย เราเริ่มไม่ชอบใจแล้ววะ สั่ง สั่งไปนู่นไปนี่นะ โอเค ตรงนี้ล็อก ยาชั้นใต้หลังคาเหรอ โนส ที่คุณเขียนเมื่อไม่กี่วันก่อน เอกสารหนึ่งสามแปด ฉันออกแบบเมดิควินให้เหมือนกับเลล่าเป๊ะๆเลย เพื่อให้เป็น เพื่อให้มาหลอกเธอนะ Inventorism Habit and Ability Oh my god คือทุกอย่างนะครับ สร้างมาให้เหมือนเธอทุกอย่างเลย ทั้งความสามารถ งานอดิเรก แล้วก็ลักษณะท่าทางอบุนิสัยเหมือนกับเทเป๊ะๆเลย แล้วมันก็เริ่มทำให้เธอรู้สึกแปลกๆ ในระหว่างที่ไลล่ากำลังเล่นเปียโน หุ่นของฉันก็เริ่มที่จะทำสิ่งที่พิเศษมาก นิ้วเพลียวๆนั่นไม่เคยกดตัวโน้ตพลาดเลย เป็นเปียโนเก่าๆ มีคีย์สองอันที่หายไป มันอาจจะถูกดึงโดยไลล่า ในตอนที่เธอโกรธ ว้าว นี่เหรอกุญแจครับ กุญแจห้องใต้ดิน เอ้ยไม่ใช่ห้องใต้ดิน ห้องใต้หลังคา แล้วอยู่ไหนวะ ตรงนี้เหรอ ใช่ นี่ไง มีเทปโทษเก่า โอ้ โน้ตเก่าครับ มีชื่อเขียนอยู่ข้างหลังว่า สปอตตี้ คุณเอามาเลย อู้ยาเต็มเลย เอาครับ เชี่ย ลง ลงไป เฮ้ย อุ้ย เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ไม่ตอบรับ เชี่ย ชีหาย เรราดอนแดกส์ คือไม่รู้ว่ะเหี้ยมัน ไม่เก็ตเลยตอนเนี้ย เทปพับพิสปอตตี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีเลือด Oh my god ไม่ได้ควินของคุณนะครับผม มันถือโน้ตเปียโนอยู่สองอันในปากมันเอามา โอเคนะ มันคือสปอตตี้นั่นเองนะครับ ชั้นบนนะ เลล่าร้องไห้ เธอไม่อยู่แล้ว ช่วยด้วยได้โปรดมันมากเกินไปแล้ว เชี่ยอะไรเนี่ย ฉันโกหก ฉันไม่เคยดีขึ้นเลย ฉันทนไม่ไหวแล้ว เจ็บปวดมากเหลือเกิน มันคันมาก แต่แย่กว่านั้นคือมันน่าขยะแขยง ที่จะดูหน้าคุณ ฉันทำอะไรผิดไปเหรอ ทำไมทุกอย่างมันเปลี่ยนไป แต่ทำไมคุณถึง ห่างไกลกับฉันจัง นิ้วฉันเริ่มเพรียวขึ้นแล้วแหละตอนนี้ เลล่าไม่ตอบอีกต่อไปแล้ว เฮียนี่เลล่าเหรอเนี่ย มันไม่ใช่แล้วปะ เอาโน้ตเป็นโน้ตไปใส่ ต้องใช้เป็นโนขยับนะ What เป็นโนมาขยับแล้วมีกุ้งแจ ล็อกคีย์ ดอนโฟร์เลล่าคล็อก ในห้องเลล่าครับ ไป ไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไง ล็อก ในตรงนี้ อิมาโก้เชียไม่อยู่แล้ว อะไรเนี่ย เลือด เลล่าเอาหัวเธอโขกตบกำแพง มันเป็นเพราะเลล่าเองนะเลล่ายูไม่ดินดัน เลล่าทำเอง หุ่นคุณหุ่นของแกไม่ทำอย่างนี้ เอเชียนี่ กุญแจห้องเลล่าไปเหรอนี่ไง นี่ไง โน้ต โน้ตครับ confession การสารภาพ คือผมไม่สามารถบอกคุณได้เลย มันไม่มียาหรอก คุณหมอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ทุกการทดสอบกลับมาโดยที่ไม่มีผลที่สามารถสำเร็จได้ คือผลไม่สำเร็จ พวกเขาพูดถึงอะไรแปลกๆ การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนร่าง หรือการลอกคราบ พวกเขาคิดว่าฉันจะอยู่กับเธอนานกว่านี้ แต่เมื่อเธอตายไปแล้ว ฉันจะอยู่กับหุ่นของฉัน ดูทีวี มีดินมีดินเนอร์กับฉัน เดินไปในป่า หยิบแอปเปิลด้วยกัน เล่นเปียโน มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด เหมือนเธอไงเลล่า เหมือนเธอ ทุกอย่างจะเป็นอย่างที่เป็น แล้วเธอจะไม่หายไปไหน ข้างหน้าโน้ตมีโน้ตเขียนว่ากุญแจชั้นสี่ คุณเอามาครับ ก็คือเลล่าป่วย เราเลยสร้างหุ่นเพื่อมาเป็นตัวแทนของเลล่า เข้าใจละ เพื่อให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะว่าเธอไม่สามารถเดินได้แล้วนะครับ ก็เข้าใจนะ ใครวิ่ง อืม โน้ตแปะตรงกำแพงครับ เขียนโดยเลล่า มันสวยงาม ฉันอิสระแล้ว อุ้ยเหี้ยพ่อของสัตว์ ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้สปอตตี้มันทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ผีเสื้อครับ ขึ้นมาแล้ว เลล่าหรือเปล่า ผีเสื้อ เลล่าอิสระแล้วครับ ไปแล้ว แม่งเป็นเนื้อคนเลยอะ ตกลงมันป่วยอะไรวะ เกมไม่ได้บอกว่าป่วยอะไร เหมือนอยู่ๆก็ป่วยแล้วก็เป็นเลยครับ เป็นมนุษย์ผีเสื้อเลยครับผม อ้าวจบงี้เลยเหรอ?